เจ๋งอีกแล้วค่ะ Lisa ของ Blink เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะ นอกจากวันนี้ค่ะสี่สาว Blackpink พวกเธอจะมาเซอร์ไพรส์ Blink ด้วยการบินไปเปิดอัลบั้ม Born Pink ค่ะที่อเมริกาแล้ว ล่าสุดค่ะมีเรื่องน่ายินดีนะคะ เข้ามาให้กับ Blink ได้ตื่นเต้นเพิ่มเติมอีกแล้วด้วย โดยน้อง Lisa ค่ะ เธอได้รับเกียรตินะคะ ไปขึ้นปกนิตยสาร Fashion Book ฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด อีกด้วยค่ะ ซึ่งฉบับนี้นะคะก็มีความพิเศษมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นฉบับที่ครบรอบ สิบ ปีของการตีพิมพ์ของเขากันเลยทีเดียวแล้วก็บรรณาธิการค่ะก็บอกว่าฉันเลือกใบหน้าที่คุ้นเคยนะมา สองสาม คนนะ แล้วก็ปีนี้ค่ะเลือกน้อง Lisa ด้วยนะ เพราะว่าเธอค่ะได้รับรางวัลสิ่งพิมพ์รายใหญ่มากมายจริงๆ แน่นอนค่ะใครๆก็อยากจะคว้าตัวเธอนะมาขึ้นปก และเล่มนี้ค่ะก็จะมีคนดังๆนะหลายคนนะคะที่ถูกเชิญมาด้วย อาทิเช่นนะคะ คุณแอบบี้แชมเปี้ยนนะคะ ไคลี่เจนเนอร์ มาริอา คาราบอสโกโนนะคะ ซึ่งแต่ละคนค่ะก็จะเป็นนางแบบอาชีพชื่อดังทั้งนั้นเลยค่ะแล้วดูน้อง Lisa ของเราสิคะ K-pop star เพียงหนึ่งเดียวค่ะ แต่ว่าไปยืนอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วเธอก็ดูเท่มากๆเลยนะ ดูพูลิสสุดๆนะ หล่อเท่สุดๆกันไปเลยค่ะ แล้วก็อยู่ท่ามกลางนางแบบสวยๆแต่ละคนนะคะ อย่างที่เห็นก็เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าปลาบปลื้มใจมากๆเลยนะ สุดยอดจริงๆค่ะ ถ้าไม่ใช่น้อง Lisa คงจะทำแบบนี้ไม่ได้ง่ายๆอย่างแน่นอน ส่วนความน่ารักอื่นๆนะของสาวๆ Blackpink ก็เห็นพี่จีซูนะคะ เธอมีการมาอัปเดตรูปภาพรูปนี้ค่ะลงใน ไอ จี Story ด้วย ซึ่งภาพภาพนี้ค่ะก็เป็นภาพจากแฟนคลับนะที่ถ่ายตอนที่เธออยู่ที่สนามบินอินชอนนะคะ เธอมาพร้อมกับแคปชั่นที่น่ารักค่ะ บอกว่าแล้วเจอกันที่อเมริกานะคะ Blink ส่วนโรเซ่ค่ะ ก็มีการมาทักทาย Blink ใน Weverse ด้วยเหมือนกันนะ ก่อนที่จะบินไปนะคะ โดยเธอค่ะก็บอกว่าเดี๋ยวกลับมานะคะ ซึ่งก็แต่ละคนก็มีการมาทักทาย Blink ด้วยเหมือนกันค่ะแอดก็เอาอัปเดตนะข่าวสารมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า